สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เพจ FIVB โพสต์ภาพวอลเลย์บอลทีมชาติไทย พร้อมข้อความยืนยันความเป็นลูกรัก เพจวอลเลย์บอลเวิลด์อย่างเป็นทางการของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ได้ขึ้นข้อความขอบคุณทัพนักตบสาวไทย ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในสารคดีทีมชาติไทย เส้นทางที่น่าจดจำ โดยทางเพจได้ขึ้นภาพของทีมสาวไทยพร้อมข้อความขอบคุณค่ะ เหลืออีกเพียงหนึ่งตอน เราอยากจะขอบคุณทุกท่านที่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของทีมชาติไทยในปี 2023 เราหวังว่าพวกคุณจะสนุกกับ 4 ตอนแรกของซีรีส์สุดพิเศษนี้ ซึ่งสารคดีทีมชาติไทยเส้นทางที่น่าจดจำ เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยในปี 2022 ภายใต้ขุมกำลังสายเลือดใหม่ที่ก้าวขึ้นมาสานต่อตำนานรุ่นพี่ นำโดยตัวหลักทั้ง 7 คนอย่างพรพรรณเกิดปราด ชัชชุอรโมกศรี อัชราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข และปิยนุชแป้นน้อย โดยออกอากาศทางวอลเลย์บอลทีวี ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ